ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นม.3 นะครับวันนี้ก็มา เรียนรู้เกี่ยวกับวิชาสังคมศึกษานะครับหน่วยที่2แล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนนะครับซึ่งจุดประสงค์ในการเรียนรู้วันนี้ก็มีอยู่ข้อเดียวนะก็คือหลังจากที่นักเรียนได้เรียนจบในหน่วยนี้แล้วเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะมีส่วนร่วมในการปกป้องคุ้มครองผู้อื่นตามหลักสิทธิมนุษยชนได้นะครับเราไปดูกันเลยครับ หัวข้อแรกวันนี้เราก็จะมาดูความหมายและความสำคัญของสิทธิมนุษยชนนักเรียนอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าสิทธิมนุษยชนนะครับความหมายของคำนี้นะครับ ตามความหมายครับบอกว่าสิทธิมนุษยชนก็คือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลที่ได้รับการรับรองหรือคุ้มครองตาม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับหรือตามกฎหมายไทยเรานะฮะหรือตามสนธิสัญญาที่ประเทศไทยมีพันธกรณีที่จะต้องปฏิบัติตามนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ ไม่ใช่เป็นเรื่องของประเทศไทยเดียวนะครับคือทั้งโลกเขาจะมีการรวมกันเนี่ยเป็นการปกป้องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นั่นเองหรือที่เราได้ยินบ่อยๆคือ สิทธิมนุษยชน บนพื้นฐานของความหมายคือทุกคนเราไม่ว่าจะอยู่ในชนชั้นใดหรือเกิดในที่ไหนก็ตามก็จะมีความเท่าเทียมกันหรือความเสมอภาคนะครับ ได้รับการดูแลได้รับการคุ้มครองเหมือนกันหมดไม่มีการเอารัดเอาเปรียบกันนั่นเองนะครับอันนี้คือหลักสิทธิมนุษยชนนะครับ อันนี้เราไปดูครับความสำคัญของสิทธิมนุษยชนนั้นมีความสัมพันธ์อย่างไร ความสำคัญหลักๆเขาก็บอกว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยได้รับการปฏิบัติด้วยความเสมอภาคเท่าเทียมกันนะครับไม่ว่าจะโดยเฉพาะเรื่องของเกี่ยวกับเพศนะเพศหญิงเพศชายอะไรนะต้องมีความเสมอภาคกันหมดเลยนะครับสองคือมนุษย์ได้รับการปฏิบัติอย่างยุติธรรมนะครับยุติธรรมส่งเสริมให้มนุษย์มีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ให้โอกาสแก่ทุกคนที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆทางสังคม ทำให้มนุษย์มีอิสระเสรีภาพในการดำเนินชีวิตนะครับและมนุษย์ทุกคนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะครับอันนี้คือเป็นความสำคัญนะฮะ เพราะฉะนั้นคนคนเดียวนั้นก็คือมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดนะครับ การมีส่วนร่วมในการปกป้องคุ้มครองนะครับ ผู้อื่นตามหลักสิทธิมนุษยชนนั้นเราก็ต้องมีการรับรู้นะครับการมีส่วนร่วมก็คือเรื่องของการรับรู้อย่างแรกเราต้องรับรู้ก่อนว่าเรามีสิทธิ์อะไรบ้างนักเรียนมาตามดูนะครับว่าเรามีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับข้อแรกเลยสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลนะครับอันนี้ก็บอกว่าบุคคลย่อมมีสิทธิเสรีภาพในชีวิตและร่างกายสิทธิเสรีภาพในเคหสถาน เคหสถานก็คือบ้านตัวเองเรามีสิทธิเต็มที่นะฮะสองคือสิทธิในกระบวนการยุติธรรมข้อนี้ก็คือบุคคลเนี่ยไม่ต้องรับโทษอาญาเว้นแต่ได้กระทำการอันกฎหมายที่ใช้อยู่ในเวลาที่กระทำนั้น บัญญัติเป็นความผิดและกำหนดโทษไว้และโทษที่จะลงแก่บุคคลนั้นจะหนักกว่าโทษที่กำหนดไว้ในกฎหมายที่ใช้อยู่ในเวลาที่กระทำความผิดนั้นไม่ได้นะครับก็คือหมายความว่ากฎหมายเขากำหนดโทษไว้อย่างไรเราจะต้องได้รับโทษตามนั้นนะครับไม่ใช่กฎหมายกำหนดไว้โทษเบาแต่พอนี้ไอ้นี่ ลงโทษคนนี้ที่เกินกว่ากฎหมายที่กำหนดไว้นี้ไม่ได้นะครับสิทธิในทรัพย์สินหมายความว่าการสืบมรดกย่อมได้รับความคุ้มครองสิทธิของบุคคลในทรัพย์สินย่อมได้รับการคุ้มครองนะครับ สิทธิและเสรีภาพในการประกอบอาชีพนะครับหมายความว่าบุคคลเนี่ยมีเสรีภาพในการประกอบอาชีพมีสิทธิ์ได้รับหลักประกันความปลอดภัยในการทำงาน นักเรียนสามารถที่จะเลือกประกอบอาชีพอะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบตัวเองถนัดเห็นไหมฮะไม่มีการจำกัดเนาะ สิทธิและเสรีภาพในการศึกษานะอันนี้ก็เหมือนกันบุคคลทุกคนก็ย่อมมีสิทธิเสมอกันในการรับการศึกษาไม่น้อยกว่า12 ปีที่รัฐธรรมนูญจัดให้12 ปีนะครับก็คือม.6 นะครับทุกคนมีโอกาสได้เรียนเหมือนกันนะฮะ ต่อมาสิทธิในการได้รับการพิจารณาการบริการสาธารณสุขและสวัสดิการจากรัฐนะครับบุคคลก็ย่อมมีสิทธิเสมอกันในการรับบริการทางสาธารณสุขที่เหมาะสมและได้มาตรฐานและผู้ยากไร้ก็มีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลจากสถานบริการ สาธารณสุขของรัฐบาลโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ต่อมานะครับสิทธิในข้อมูลข่าวสารและการร้องเรียนนะฮะตัวนี้ก็คือในการกระทำอันใดก็ตามนะครับหรือความเสียหายที่ได้รับการ ใช้ บริการนะครับสิทธิในการ ในชุมชนนะฮะบุคคลซึ่งรวมกันเป็นชุมชนท้องถิ่นหรือชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมย่อมมีสิทธิอนุรักษ์หรือฟื้นฟูจารีตประเพณีของตนเองภูมิปัญญาท้องถิ่นรวมถึงศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นและของชาติตัวเองนะครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ ช่วยกันดูแลและอนุรักษ์สุดท้ายคือสิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญนะครับข้อนี้คือบุคคลทุกคนที่เป็นคนไทยเราเนี่ยนะครับย่อมดำเนินการหรือกระทำต่างๆเพื่อให้ได้มาซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตย โดยดำเนินภายใต้ขอบเขตของกฎหมายและไม่ส่งผลเสียต่อประเทศชาตินั่นเองนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าทุกวันนี้มีการออกมาแสดงความ สิทธิของตัวเองเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องของสิ่งที่เราควรรับรู้ไว้นะครับเราในฐานะที่เราเป็นคนไทยนะครับเราก็ต้องรู้ว่าในประเทศไทยเรานั้น ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเขากำหนดให้เรามีสิทธิ์ในด้านไหนบ้างเราก็ใช้ของเราและก็เป็นการ รักษาสิทธิของตัวเองด้วยนะครับ มาครับอีกหนึ่งก็คือในเรื่องของการมีส่วนร่วมในการปฏิบัตินะครับเราเรียนรู้เสร็จแล้วรับรู้เสร็จเราก็ต้องมีการปฏิบัติด้วยให้มันถูกต้องนะครับข้อแรกคือการมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นนะฮะโดยแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลเพื่อให้ได้แนวทางในการพัฒนาชีวิตและชุมชนนะครับข้อ2ก็คือการมีส่วนร่วม ช่วยเหลือผู้ยากไร้เช่นช่วยอำนวยความสะดวกร่วมผลักดันกฎหมายที่ทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ยากไร้ดีขึ้นนะฮะการมีส่วนร่วมในการสนับสนุนเด็กและเยาวชนโดยร่วมสนับสนุนให้เด็กมีสิทธิ์อยู่รอดและได้รับการพัฒนาทั้งด้านร่างกายจิตใจและสติปัญญานะครับการสร้างความเป็นอันเอกลักษณ์ของชุมชนแต่ละชุมชนก็ล้วนมีเอกลักษณ์ที่ดีงามใช่ไหมฮะสมาชิกทุกคนก็จะต้องช่วยกันอนุรักษ์สืบสานให้คงอยู่ต่อไปนะครับการมีส่วนร่วมในการให้ความเมตตานะคะการให้คนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่าง ไม่เบียดเบียนหรือไม่เอารัดเอาเปรียบกันหรือ จะมีเรื่องของความเอื้อเฟื้อความอาทรต่อกันนะครับเรื่องของความเมตตานะฮะ การมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์นะครับอาจจะรวมกลุ่มการจัดตั้งเป็นองค์กรเครือข่ายเพื่อดำเนินกิจกรรมสร้างสรรค์ทางด้านสิทธิมนุษยชนในด้านต่างๆก็ได้เหมือนกันนะครับสุดท้ายก็คือ การประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่นะฮะโดย ช่วยกันเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านสิทธิมนุษยชนทั้งในโรงเรียนชุมชนโดยใช้สื่อ รูปแบบต่างๆให้เกิดประโยชน์นะครับอันนี้คือเป็นเรื่องที่เราควรปฏิบัติกันเราก็สามารถทำได้นะแต่อย่างโดยเฉพาะเราเป็นเยาวชนเนี่ย เราสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆเพื่อให้สังคมเราน่าอยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้เราเรียนมาดูครับองค์กรที่มีความเกี่ยวข้องกับด้านสิทธิมนุษยชนนะครับอันแรกเรามาดูองค์กร ก็สิทธิมนุษยชนแห่งชาติก่อนนะครับนี่คือเป็นส่วนกลุ่มใหญ่เลยนะครับก็จะเป็นเรียกว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับนี่คือเป็นสัญลักษณ์เขาโลโก้กันนะดูรูปภาพประกอบนะครับ เขามีหน้าที่ทำอะไรก็คือตรวจสอบและรายงานการกระทำหรือการละเลยการกระทำอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือ อันไม่เป็นไปตามพันธกรณีระหว่างประเทศนะครับ มีการเสนอเรื่องพร้อมด้วยความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญในกรณีที่เห็นชอบตามที่มีผู้ร้องเรียนว่าบทบัญญัติแห่งกฎหมายใดกระทบต่อสิทธิมนุษยชนนะครับมีการเสนอเรื่องพร้อมด้วยความเห็นต่อศาลปกครองในกรณีที่เห็นชอบตามที่มีผู้ร้องเรียนว่ากฎคำสั่งหรือการกระทำอื่นใดเนี่ยในทางการปกครองกระทบต่อสิทธิมนุษยชนนะครับข้อสุดท้ายคือฟ้องคดีต่อศาลยุติธรรมแทนผู้เสียหาย เมื่อได้รับการร้องเรียนจากผู้เสียหายและเป็นกรณีที่เห็นสมควรเพื่อแก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนเป็นส่วนรวมนะครับอันนี้คือบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับ ทีนี้เรามาดูอีกอันนึงครับก็ถือเป็นหน่วยงานบริหารราชการแผ่นดินนะครับตรงนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่3หน่วยด้วยกันนะครับมีหน่วยไหนบ้างนะครับที่เกี่ยวข้องก็ข้อแรกคือเป็นหน้าที่ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อันนี้นะครับก็คือจะมีหน้าที่ในการ พัฒนาสังคมสร้างความเป็นธรรมและความเสมอภาคในสังคม ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพความเสมอภาคในสังคมและความมั่นคงในชีวิตของประชาชนนะครับนี่คือเป็นหน้าที่ของกระทรวงนี้นะครับอีกกระทรวงหนึ่งคือกระทรวงสาธารณกระทรวงสาธารณก็จะทำหน้าที่รับผิดชอบในการให้บริการทางการศึกษาแก่สาธารณชน เพื่อให้พลเมืองทุกคนได้รับการศึกษาตามสมควรแก่ความสามารถและฐานะของบุคคลนะครับส่วนอีก หน่วยหนึ่งก็คือเป็นกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับนี้ก็จะมีหน้าที่ในรับผิดชอบเกี่ยวกับสิทธิและเสรีภาพที่ประชาชนพึงได้รับตามกฎหมายดำเนินการให้พยานนะครับผู้เสียหายและจำเลยคดีอาญาได้รับความคุ้มครองช่วยเหลือเยียวยาในเบื้องต้นนะครับอันนี้คือบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานของราชการแผ่นดินของเรานะครับ วันนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวเผื่อวันจันทร์เราก็จะได้เจอกันก็จะเข้ามาเรียนต่อเลยนะครับในข่าวว่าจะเปิดในวันที่7นะครับอันนี้นักเรียนก็คงจะทราบแล้วนะครับ วันนี้ก็ฝากงานนิดนึงนะครับให้นักเรียนทำหน้า17และหน้า16และหน้า17ทำ2หน้าพอนะครับเดี๋ยวทำเสร็จแล้วนะครับก็ถ่ายส่งมากันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ